อ่ะเจ๊ปอมแปมมาก่อนมายืนที่ลูกก่อนเถอะ เอาเลิกเอาไส้ให้ลูกหลานเขาเด้อแม่เด้ออ่ะเจด้า ลงมาค่ะฮักแพงลงมาค่ะลูก
ว้ายจีด้าว้าย ว้ายน้องไทยอี
ใช่ อ่ะต้นหลิว ต้นหลิวมาค่ะ อ่ะแม่เปามาฝั่งนี้ค่ะแม่ เดี๋ยวจะผู้ชายมาเสริมนะคะ อันนี้คือ เราจะจัดคร่าวๆนะว่าเนี่ยแค่นี้ก็จะเต็มเวทีแล้วไม่รู้จะรับมาอะไรเยอะแยะนะคะ ตัวแม่ต่อค่ะมาค่ะ อ่ะหนูมาค่ะเต้นหญิงไม่ใช่เหรอมาค่ะ ขอก่อนนะ
โอ้โหสวยมาก
ปรบมือนะคะแดนหญิงฉันงงอ่ะโลตัสมาค่ะโลตัสโลตัสมาอยู่ตรงนี้
อันนี้ครูปอเพิ่นกำลังคัด
มาฝั่งนี้ลูก
ให้น้องๆแดนเซอร์กับ ศิลปินออกมายืนข้างหน้านะคะว่ามีใคร
ประทับใจแดนหญิงมาก
แทบซอกแทบซอก
บ้างจัดตำแหน่งยืนนะคะ
แทบช็อกไหม
แทบซอก
หนูเดียลูกเป็นคนสุดท้ายแล้วลูกโลลา
ตรงนู้นก็จะเป็น
อ่ะแม่ป๋อมเข้ามาอีกสิแม่
หมวยคือมือแต่น้องต้นหลิวค่ะ แล้วก็นี่
อ่ะ
เอาแดนตัวแม่แล้วก็น้องฮัก
แทบ
ฝั่ง
แพง
ช็อกไหมนี่
นี้อีกฝั่งนี้อีกฝั่งนี้เน่เน่ฝั่งนี้เน่เน่ลงมาฝั่งนี้
น้องฮักแพงแล้วก็เป็น พี่ปอมแปม
นี่นี่นี่ลงมาทางนี้
นะแล้วก็เป็น
มาฝั่งนี้ลูก
แทบซอกแล้วเนี่ย
พี่จอน
อ่ะ
อันนี้ แล้วก็ทีมแดนเซอร์
ผู้ชายมาทีเนี้ยผู้ชาย
น้องเนเน่กำลังลงมาค่ะ
แสงนี้ดาราอยู่นี่อยู่นี่
โอ๊ยตายแล้ว ลูกเกอร์ลงมาลูกลูกเกอร์ลงมาเก่งลงมาค่ะ แทรกผู้หญิงเลยนะ ใช่ อันนี้ไม่ต้องไม่แถวอะไรนะคะคือแม่จะขอให้เต็มก่อน พี่โจ้ค่ะมาพี่โจ้มาเร็ว เอาเอกมาฝั่งนี้ลูกมาข้างแม่ป๋อมแปมเนี่ย มาข้างเจ๊เขาเนี่ย
เอาโจ้ไปฝั่งนั้นไหมไปฝั่งนั้นไหมโจ้
โจ้มาฝั่งนี้ก็ได้พี่ฝั่งนี้ลูก ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะโจ้ข้างมาแพงลูกลา อ่ะบอกลาเอาอามา โก้มาค่ะ โก้พงพิพัฒน์มาค่ะ อ่ะเจ๊นุกเกอร์อยู่ไหนคะมาสิเจ๊
แม่มีแต่ผู้ปุยลุยแท้พี่น้องเบิ่งแล้วมีแต่ ผู้ดีผู้งามเนาะวงนี้เขาคัดหน้าตา
กับหลังผู้หญิงเลยโอเค
เต้นหญิงไหมเนี่ยเต้นหญิงไหมเนี่ย
เจริญหูเจริญตาพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิป
มาขอเต้นหญิง อ่ะ
ทีมลำเพลินโชว์ทีไรถ่ายคลิปสาวน้อยลำเพลินโชว์ทีไรต้องมีคำนี้ในคลิป
ผู้หญิงขึ้นไปข้างบนให้แม่ก่อนเร็ว
เอาก้าก้าลงมาสิ
ทุกคลิปพี่น้องเจริญหูเจริญตา
ก้า
ก็อีกฝั่งหนึ่งไง ไหนครบหรือยัง อีกอันหนึ่งเราฝั่งเนี้ย อ่ะ ผู้ใดละสูอ่ะหนูพอลล่า
<laughs> ไฟดับไมค์บ่ออก
เรามาซีนแล้วหนึ่ง นะคะ อ้าว ผู้หญิงมา ยายเจ๊น่ะเจ๊เตยมา กับสอง ยืนเฉยๆก่อนตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ อ้าว พันธุรักษ์ อ่ะหนูไนท์ค่ะลูกแม่พูดผิดตอนนี้ เออแม่ขอโทษ ฟ้าลูกมาฝั่งนี้ลูกน้องฟ้า
หยอก หยอกเด็กน้อยดีดีเด้อครูก็ได้
อาหนู ฟ้าใสลูกลามาลูกลาแล้ว เดี๋ยวเอาผู้ชายมาแทรกนะคะ ดีมไปค่ะ ชื่อดีมนะ พึ่งมา แก้มมา
อุ้ย
พึ่งมาแก้มมานะคะ
ไม่กูสะออนที่นั่นล่ะ
อาคิมไปฝั่งโน้นค่ะดีมเถอะไปคนสุดท้ายลูก อ่ะโอเค อ่ะฟิล์มลงมาค่ะสกายลงมาคู่ฟิล์มคนละฝั่ง อ่ะหนูนาทีลูกมา เห็นหนาไปเลยเลยเด้ เอาบักลามา เออนั่นแหละจำซื้อว่าได้นี่ทางโม่นี่ลูกใช่ อ่ะก๊อฟลงมา สับหว่างกันนี่แหละ ตายแล้วอ่ะพี่ขาพี่น่ะฝั่งนี้ค่ะ ข้างหญิงเตย นาทีไปฝั่งโน้นลูกไปข้างไหนไป กล้องสมุดอยู่ไหนคะลงมาลูกตรงนี้แทนนาที ไปข้างเจ๊ไนท์ลูกเจ๊ไนท์เรียกเอาเพื่อนด้วย อ่ะ ต้นกล้าไป อีป้าแอดไปโอ้ครบยัง
แอด
อยู่ตรงนั้นแหละ ขึ้นมา คนสุดท้าย
ตัวท็อปตัวท็อป
อีป้าแอดเข้ามาอีก อ่ะ
ตัวท็อป
พี่แมนมา พี่ไก่ฟังนานละ เออ ยืนให้เต็มเลยผู้ชายยืนให้เต็มเวทีเลยลูก อันนี้ไม่ใช่บล็อกแถว blocking อะไรนะจ๊ะ
ตัวท็อปตัวท็อป
เลิ ศ อ่ะ นี่ยังมาไม่หมดนะเนี่ย แม่อีกประมาณเกือบ20 คนยังมาไม่หมดใช่ เนาะ
มาเคลียร์ตัวท็อปข้างหน้าก่อน
ตัวท็อปอะแม่ก็เข้ามาสิผู้ชายเหรอเหลือใคร เอาหนูลงมา สิลงมาบอ นั่นละ แล้วก็หนูลงมาบัดนี้ยับลงมา เออ แมนเข้ามาอีกลูกแมนเข้ามาอีก อ่ะ ถ่ายรูปนิ่งได้นะคะแม่ขอท่าแบบสวยๆหน่อยสิแม่แม่เอขอท่าสวยๆหน่อยจึ้งๆหน่อยถ่ายภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่งค่ะแม่แม่ค่ะ
อ่ะผู้ชายขยับถอยหลังมาหน่อยผู้ชายถอยหลังหนึ่งก้าว เข้ามาอีกเข้ามาอีกนั่นเข้ามาอีก
บีบเข้ามาอีกหน่อย
เข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง อังจรจัดเลย
เจ๊ปอมแปมฉันงงมาก ปอมแปมงงมากแม่
อ่ะโพสท่าโพส
ถ้าโพสนะคะแม่ขอภาพนิ่งนะลูกนะ
อ่ะเปิดมือบน เปิดขา
ตึงๆค่ะ ตึงเหมือนหน้าค่ะมือ
เปิดขานอกเปิดขานอกเปาเปลี่ยนเปาเปลี่ยนขานอก
เออ
จอร์จเราก็ต้องเป็นออฟ
ตึง
จอร์จก็ต้องเป็นขาซ้ายใช่ไหมวะจอร์จอยู่ฝั่งไหนจอร์จอยู่ฝั่งไหนฝั่งเดียวกับเปาใช่ไหมโอเค
อาจารย์ ตึงๆค่ะ ตึงเหมือนหน้าค่ะลูก แขนตึงเหมือนหน้าค่ะ เหรอ แม่ขออีกข้างหนึ่งสิแอดมินถ่ายให้ด้วยนะคะ ขอภาพนิ่งค่ะ
อ่ะ มือเดียวเป็นมือนอกทัศเอลมือใน เปิดมือบน อ่ะขอเป็นความขอเป็นความอันนี้ขอเป็นความมือความมือ
ฝั่งนู้น ดูเจ๊ปอมแปมนะฝั่งนู้นน่ะ
อุ้ยนั่นขาหรือแง่งขิงนั่นน่ะโผล่ออกมานั่นน่ะ
เจ๊นะ
เอาขาไม่หาเลยกูก็มองเป็นแง่งขิง อ่ะมองตรง ไหน อุ้ย ไฮยีน่าเป๊ะมากเลยลูก เอาโอ้สวยมากขนลุกขนพองขนชันไปหมดเลยอ่ะ เอาถ่ายหรือยังหนูอะไรนะชื่ออะไรนะ
ดีม
ไม่ใช่ใช่ป่ะใช่ดีป่ะ
ขีม
ที่พันรัตอะไรเธอ
น้องไนท์
น้องไนท์น้องไนท์ฟัง น้องไนท์ทำผิดคนเดียวคือน้องไนท์ทำมือแบบนี้ เพื่อนเขาทำแบบนี้หมด อ่ะเอาใหม่ครั้งใหม่หนึ่งสองสามเอาครั้งใหม่ โอ้สวยมากขนลุกขนชันมอง อันนี้ใส่แว่นชื่ออะไรนะ เราต้องออฟไปทางนู้นสี่มืออ่ะใช่อ่ะทัศเอลด้วย อุ้ยนั่นขาหรือแง่งขิงนะอ่ะถ่ายรูป โอเคเอามือลง
แป๊บนึงนะลูกนะ ถามครูฝึกเต้นมาถึงไหนแล้ว
พี่น้องผู้จัดตำแหน่งยืนนะคะพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมารอชมติดตามตอนต่อไปว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
สักครู่นะเดี๋ยวเรารออ่ะผู้ชายลงมาก่อน ให้เหลือแต่ผู้หญิง โอเค ผู้ชายมา